เวย์น รูนี่ย์ ดาวยิงตำนานของแมนยูไนเต็ด ออกมาพูดถึงกองหลังรุ่นน้องอย่าง แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ให้รีบย้ายออกจากปีศาจแดง หลังเจ้าตัวโดนยึดตำแหน่งกัปตันทีม การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลือกยึดตำแหน่งกัปตันจากแฮร์รี่ แม็กไกวร์ เป็นการแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับวิธีการจัดการทีมใหม่ โดยทั่วไปแล้ว การเปลี่ยนกัปตันอาจมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมภายในทีม และเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตาม ไม่แน่ใจว่าการเปลี่ยนกัปตันทีม จากแฮร์รี่ แม็กไกวร์จะมีผลต่ออนาคตของเขากับทีมชาติอังกฤษหรือไม่ การเลือกทีม และการเปลี่ยนการจัดระเบียบภายในทีม ขึ้นอยู่กับผู้จัดการของทีมแต่ละทีม และไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการทีมชาติ อีกทั้งความสามารถในการเล่นของแม็กไกวร์ไม่ได้ลดลง และเขายังคงเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความสามารถที่สุดในอังกฤษ ความคิดเห็นของเวย์น รูนี่ย์นั้น เกิดจากประสบการณ์ของเขาในบทบาทของความเป็นกัปตัน และความรู้สึกที่เขามีต่อสโมสรที่เขาเคยอยู่ ดังนั้นคำแนะนำของเขาให้แม็กไกวร์พิจารณาการย้ายทีมนั้น สามารถทำให้เขาดูว่า อนาคตของเขาที่สโมสรใหม่จะเป็นอย่างไร แต่ท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจนั้นจะอยู่ที่แม็กไกวร์และทีมที่เขากำลังสนใจ รูนี่ย์ยังเชื่อว่าการย้ายทีมจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับแม็กไกวร์ ดังนั้นเขาสามารถลงสนามและพัฒนาการเล่นของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาต้องการ เพื่อที่จะรักษาสถานะที่สูงที่สุดของตัวเองในทีมชาติอังกฤษ และเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าแม็กไกวร์จะเลือกทำตามคำแนะนำของรูนี่ย์หรือเปล่า แต่ทั้งหมดนี้จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเขา และสโมสรที่เขาเลือกในอนาคต